สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหวยออกนะคะ วันนี้ก็มาเมาท์มอยกันอีกเช่นเคยค่ะ ใครรักเลขอะไรชอบอะไรก็ขอให้โชคดีกันนะคะ งวดนี้ก็อย่างที่ฉันบอกว่าฉันชอบเลขเก้า อืม ไม่รู้จะอยู่บนอยู่ล่างก็ไปซื้อกัน เจ็ดเก้าก็ได้หน่อยอายุแม่ฉัน ก็วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องยาคุมกับกระนางกระเทย เอ่อ ยาคุมกำเนิดกับนางกอหรือว่าสาวประเภทสองเนี่ยเป็นของคู่กันมันมีตั้งแต่สมัยโบราณกาล อ่ะ เล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของอีฉันนะคะ ตอนที่ชีฉันเทคยาคุมใหม่ๆ ก็คือประมาณว่าฉันเริ่มจากยี่ห้อไดแอนนะคะ เสร็จ อู้ย กินไปสักพักหนึ่งนมมันก็ขึ้นนู่นนี่นั่นผิวพรรณก็เปล่งปลั่ง แต่ข้อเสียของไดแอนคือกินแล้วมันอ้วน ยามันแรงมาก แล้วก็เวียนหัว อยากกินส้มกินหวาน เอ่อ เมื่อก่อนสูตรของไดแอนนั้นจะแรงมากนะคะคุณแบบไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ แต่คือฉันกินยาคุมมาประมาณ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด สิบเก้า ถึงอายุ สามสิบ กว่า สามสิบเก้า เนี่ยประมาณเนี้ย สิบยี่สิบ ปีได้เนี่ย แล้วฉันก็เลิกกิน เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีผลต่อร่างกาย ฉันไม่กินละ ฉันกินตั้งแต่อายุแบบยังเป็นนางกระเทยแบบหัวโปกอยู่แล้วเนาะ อืม ก็เริ่มกิน เสร็จ พอเริ่มจากไดแอนปุ๊บก็เปลี่ยนมาเป็นยี่ห้อพรีม ยี่ห้อพรีมเสร็จก็มาเป็นซูซี่ ก็สลับไปสลับมานู่นนี่นั่นก็กิน มันมีผลข้างเคียงนะคะ คุณกระเทยกับยาคุมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าดีนะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย หมอเขาว่าอย่างนั้นนะเนาะ และอีกอย่างกินแล้วมันก็แบบมันจะมีผลตอนแก่อะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนางกระเทยสมัยก่อนอย่างฉันเนี่ยก็หากินเองเงี้ย ไม่ได้ปรึกษาใครก็ไปซื้อซื้อซื้อตามร้านเภสัชอย่างเงี้ย พึกพึกกินเพื่อที่จะให้ไม่ได้ว่าอยากจะมีนมเลยค่ะ อยากจะให้แบบผิวพรรณมันเปล่งปลั่งนะคะ สมัยก่อนนี่แบบดิฉันเป็นคนหน้าหยาบหน้ากร้าน แล้วแบบว่าผิวดำคล้ำแบบมันไม่เหมือนผู้หญิงนะว่างั้นเถอะ ก็เลยกินยาคุมเพื่อที่จะปรับฮอร์โมนให้มันเป็นแบบเออผิวพรรณดูซอฟต์ใส แต่มันใสจริงค่ะ แต่มันก็แถมนมมาให้ นมนี่ไม่อยากได้เท่าไหร่ละเออแถมมาก็อ่ะมีนม คือเรื่องของเรื่องฉันขี้เกียจใส่ยกทรง อืม เป็นกระเทยโรคประหลาด <laughs> คือคนเขาอยากได้นมตุ้มๆ แต่อีนี่ขี้เกียจ คือเป็นมันฉันอึดอัดนู่นนี่นั่น อ่ะพอนมขึ้นก็ขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ย บางคนอยากถามว่ากินยี่ห้อไหนดี มันขึ้นอยู่กับคนนะคะ บางคนมันก็ถูกกับยี่ห้อนี้ บางคนมันก็ถูกกับยี่ห้อนี้ ส่วนยี่ห้อที่ฉันแนะนำไปเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าตอนนี้เขามีขายอยู่หรือเปล่านะ คือมันถูกใครถูกมันนะคะคุณ บางคนกินตัวนี้ผอม บางคนกินตัวนี้ผิวใส ก็อย่างที่บอกว่ากินกินยาคุมเพื่ออะไรนางกอคือหนึ่งเพื่อจะมีนมสองเพื่อจะผิวใสสามเอ่อเพื่อที่จะแบบไม่ให้ขนเยอะอะไรประมาณเนี้ยที่กินนะคะเพื่อปรับฮอร์โมน และอีกอย่างกินยาคุมอะไรพวกนี้พอไปกินเหล้าแล้วมันไม่ค่อยดีนะคะคุณมันจะช็อกอืมแล้วกินมากมันก็เบอะเบอะเบอเบอคือมันมันมันผิดน่ะมันผิดมันเราไม่ได้ ไปปรึกษาหมอโดยตรงอะเนาะเราก็ซื้อกินเองอะมันผิดมันก็แบบเอิงเอยไปอะนะคะก็ถึงบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนางกะเทยหัวโปกหรือนางกะเทยรุ่นฉันเนี่ยที่แบบกะเทยบ้านๆก็นิยมซื้อยาคุมกินกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการแพทย์สมัยใหม่เขาก็มีฮอร์โมนฮอร์โมนถ้ามีตังค์หน่อยก็ไปเข้าคลินงคลินิกเขาก็ take ฮอร์โมนกันไปกันนะก็แล้วแต่ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังค่ะว่ายาคุมกับกะเทยมันเป็นของคู่กันมาตั้งแต่สมัยกาลนานแล้วค่ะอันนี้ตอนนี้ฉันก็ห้าสิบกว่าแล้วฉันเลิกกินแล้วค่ะคุณไม่ต้องสวยแล้วค่ะตอนเนี้ยนะคะก็ไม่มีอะไรค่ะมาเมาท์มอยกันอีกเช่นเคยสนุกสนานเรื่องกะเทยกับยาคุมนะคะมันเป็นของคู่กันมาตั้งนานนานแต่เด็กรุ่นใหม่นี่ฉันก็ไม่รู้ว่าเขากินหรืออะไรกันยังไงนะคะเพราะว่าฉันก็ไม่ได้ถามน้องๆเขานะคะส่วนฉันนี่เลิกกินไปแล้วค่ะเพราะว่าฉันกลัวผลข้างเคียงนะคะเฒ่ามาแล้วแก่เฒ่าแล้วอยู่แบบสมถะค่ะก็มาลงคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ